ครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ถ้า เราสงสัยนะครับว่าตรงไหนมีกล้องวงจรปิดหรือมีคนแอบ ดูเรานะครับ ที่อาบน้ำหรือไงหรือ อ ตามบ้านพักโรงแรมรีสอร์ทอะไรอย่างนี้ฮะให้นำนะครับให้นำ โทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์แล้วก็เปิดวิดีโอนะครับแล้วก็สาดไปฮะสาดไปตาม วงจรวงจรปิดนะ นะครับแล้วเราก็จะเห็นนะครับ นะถ้ากล้องวงจรปิดเนี่ย ใช้งานอยู่หรือว่า จับจ้องเราอยู่นะครับก็จะเป็นสีแดงแบบนี้ครับเนี่ย แบบนี้เลยสีแดงนะครับ อืม ก็จะได้รู้ว่านะฮะตรงนั้นติดกล้องวงจรปิด เอาไปซุ่มดูเราหรือดักดูเราหรือไม่นะครับ นี่นะท่านผู้ชมครับเคล็ดลับง่ายๆครับเอามาแชร์กันครับ เนี่ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ